พี่น้องของไก่พารวยครับ เมื่อเมื่อนี้วันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมตามที่แอดเคยได้บอกกับ เอฟ ซี ไว้แล้วว่าวันที่เก้าแอดก็สิมาขอ หวยกับแม่ปราณีเพิ่งเป็นร่างทรงของอนันตนาคราชนะครับผม มาขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่นนะครับผมเนาะ วันนี้แอดก็ได้มาแล้วครับผมพี่น้องก็คือว่าการจัดเตรียมพิธีแอดก็ได้ทำพิธี จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเนาะเดี๋ยวสักน้อยนะครับพี่น้อง แอดก็สิให้ได้ ให้ เอฟ ซี นะครับพี่น้องได้เบิ่งตัวเลขตัวหวยนะครับกับแม่ปราณีนะครับที่เป็น กำลังทำพิธีอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้ต้องขอ อนุญาตขออภัยทาง เอฟ ซี นะครับผมบ่สามารถสิว่า สิถ่ายทำหรือว่าสิ ให้เห็น รายละเอียดต่างๆได้นะครับผมพี่น้องแต่ก็สิไปเห็นเป็นบางส่วนนะครับเนาะ เพื่อเป็นการ save คุณแม่ปราณีไว้คือกันครับผมก่อนหน้านี้ก็มีบุคคลนะครับมีบุคคลมาแอบอ้างต่างๆนานานะครับผม ก็บ่บ่รู้ว่าเจตนาของเขาเจ้ามานั่นคือเป็นมาเพื่อทำลายหรือมาหยังแอดก็ยังบ่รู้นะครับแต่ตอนนี้แอดก็ขอ save ไว้ก่อนนะครับเนาะแอบ save คุณแม่ปราณีไว้ก่อนนะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเด้อผู้ใดยังบ่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับในหาในการหาหวยต่อไปนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องช่วงนี้นะครับผมจะให้พี่น้องได้ไปเบิ่ง เบิ่งตัวเลขตัวหวยและและรายละเอียดนั่นก็ส่วนลึกๆก็สิแอดก็สิบ่ให้เบิ่งได้นะครับแต่สิให้เบิ่งเป็นบางส่วนครับผม เท่าใดนะครับเนาะ ก็สิบ่สามารถให้เบิ่งได้เต็มๆนะครับพี่น้องเอาช่วงนี้นะครับพี่น้องเนาะเราก็ไปเบิ่งกันเลยครับเนาะว่าเป็นเลขตัวใดครับพี่น้องเนาะ ติดตามไปเลยครับผม
หลวงพ่อทันใจ
องค์พระศรี
องค์พระศรี
พระศรีวลี
พระศรีวลี
ปู่ศรีสุทโธ
ปู่ศรีสุโธ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
คือข้าพเจ้าสื่อถือวัดใดครับผม
คือข้าพเจ้านางวัชรินทร์อ่อนละมุน
มาขอพรคือข้าพเจ้าจะมาสร้างเวียงวัง
มา มาขอพรคือข้าพเจ้าจะมาสร้างเวียงวัง
ลาดโค
ลาดค้อ
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้ได้สมมรรคสมผลทุกประการ
ขอให้ได้สมมรรคสมผลทุกประการ เออ
สาธุสาธุสามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
<coughs> อันนี้มันบ่แม่นเฮ็ดเล่นๆแล้วก็บ่แม่นจริงนี่คือ
ค่ะ
อีบ่เว้าเพิ่นก็อีบ่อันนั้นอีบ่เอาผู้นั้นผู้นี้มาอ้าง คือเพิ่นเว้าตามศีลตามธรรมของเพิ่นเพิ่นสร้างแท้ทำแท้แล้วถ้าผู้ใดบ่ซื้อก็อีบ่ได้
อ๋อค่ะ
หรือว่าถ้าจะมาหาเพิ่น
ค่ะ
ทีนี้คันถ้าเฮานี่อย่างคิดโลภโกรธลงก็คือมาบ่ได้
ค่ะ
อันนี้คือสัจจะแท้ๆบ่แม่นเฮ็ดเล่นสาธุ คุณ <coughs> บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวง
เราต้องเบิ่งผ่านโทรศัพท์นะค่อยค่อยชัด
แม่น
เราเบิ่งผ่านโทรศัพท์
ค่ะ คือ คือเบิ่งอยู่ใน หนูเบิ่งในขันน่ะ มันจะออกมาเป็น
อีเป็นอย่างหนึ่ง
เก้าหกศูนย์
อืม อัน
ปัญหาเบิ่งอยู่กับโทรศัพท์นี่มันอีขึ้นกับโทรศัพท์
ที่หนูส่งไปให้เอื้อยอยู่กรุงเทพเขาเบิ่งบู้แถวเบิ่งเบิ่งเบิ่งในรูปหนูแล้วเบิ่งให้แต่ละเขาก็จุกมาส่องเบิ่งแล้ว
จ้ะ
อืม
ก็เบิ่งเป็นชุด
ก่อนเลย
แล้วเขาก็จุกมาส่องเบิ่ง
อืม
แล้วแม่ โอ้ อัน อันนี้คือ
อืม
อันนี้คือเป็นบ่แม่จอย
นี่หกนี่
เสียง
อันนี้
แม่
ท้าย
คือหก
จอยอันนี้คือ คือเสียงทายเนาะ
เสียงทายนี่
อันนี้คือเสียงทายได้
เสียงทายนี่
เสียงทายคือได้ตัวนี้เนาะ
จ้า
เสียงทายตัวนี้
นี่มันนี่อันเศรษฐีไว้ซ้อนมันนั่นศูนย์ห้าก็ตุมันนี่มันก็ยังยังยังนั้นอยู่ดิ
เป็นไง อืม
น่ะ
นี่คือ
เลขสังทาย
นี่คือเลขเสียงทาย
อืม
เลขน้ำมนต์แม่
เลขน้ำมนต์นี่
ให้ ให้ ให้แม่ แม่เขียนให้หน่อย
เราต้องเป็นตีเป็นหกหกศูนย์นี่หกศูนย์แล้วนี่
อืม อืม
หกศูนย์ตัวนี้หนูว่าเป็นห้าก็ได้เป็นเก้าก็ได้
แม่ แม่ แม่เขียนได้บ่คะ ให้ ให้ ให้แม่ ให้แม่เขียนให้ ให้หนูนะ
นั่นดีๆด้วยใจคือในคนนี้
ตัวนี้
อันนี้คือแม่
อืม
แม่ แม่ปานีได้ตัวนี้เนาะค่ะ
อืม
จ้ะ
แม่ได้ตัวนี้ ค่ะ
แต่อันนี้คันคันให้ให้ตัวนี้เนี่ยมันอีที่เฮ็ดยังบ่ทันแล้วแล้วบัดนี้ไหม้ลงหันเบิดเลย
อันนี้บ่ให้ดอกหั่น
เออบ่ให้
ได้สองหกหั่นนะคันแม่นให้เท่าหันหั่นสองหก
อืมได้สองหก
แม่น
อืมให้เท่าหันหั่นน่ะ
เนาะ มันเป็น สองหก กันน่ะเนาะ
อืม สองหก
เพราะว่าเห็นเห็นปลายแล้วน่ะ
เพราะว่าอันนี้มัน อืม
แม่น
อันนี้มันเป็นศูนย์อันนี้เป็นหกศูนย์อันนั้นเป็นสองหกเป็นหกสอง
เห็นปลายแล้ว อืม สองหก เนาะ
อืมเพราะว่าให้เท่าหันหั่นน่ะ
เพราะว่าสองขึ้นแล้วน่ะ แม่น
สองขึ้นแล้ว
ให้สองตัว
เออเลขรถนี่ทะเบียนรถนะ
ทะเบียนรถหนูบ่
บ่รถคันอยู่บ้านนะ
อืม
อ๋อ
ไปเบิ่งแหน่
บ่
เออไปเบิ่ง
อืม
ถ่ายไปพร้อมเลย
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายไป
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นสองหกนู้น
เพราะว่าอันคือ
เพราะว่าให้แค่หันหั่นน่ะเพราะว่าบ่ให้สามโตนะ
จ้ะแม่น แม่น
อืมจะได้
อัน
คัน
แค่สองตัว
นี้คือเลขธูป
บัดนี้เวลาความเฮ็ดหั้นเทียนมันตก
ค่ะ
อืม
คันคันหาอีอีได้เท่าใดหรืออีมีเท่าใดแล้วเทียนหั้นอีตกลงเอง
อืม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้มันได้แค่หกศูนย์แล้วตกของปกอยู่
มันตกลง อืม มันตกลง
อืมนี่แหละเอาซื้อแค่นี้แหละบนนี้เลย
อืม ข้างบนนี่เลยเนาะ ค่ะ อันขอ ขอสัมภาษณ์แม่จ่อยแหน่เนาะ แม่ แม่จ่อย
มา
แม่จ่อย แม่จ่อยเฮ็ดเอาสามงวดแม่นบ่ค่ะ
สี่งวดแล้วเด้
แม่จ่อยเฮ็ดสี่งวด แม่จ่อยก็เข้าเบิดทั้งสี่งวดแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แม่ แม่จ่อยได้ทั้งสี่งวดเนาะ
ได้ทั้งสี่งวด
ได้ทั้งสี่งวด
แต่ว่ามันจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยกับหลักร้อย
สลับ
ที่สามงวดมานะสามงวดมานี่มีสับบน
มันจะสับวนอ๋อ
จ้า ให้เป็นหลักหน่วยกับหลักร้อย
ค่ะ
แล้วงวดเมื่อกี้นี่งวดที่สี่นี่มันอีเขาหลักสิบกับหลักร้อย
ค่ะ
ทั้งสองเลย
ทั้งสอง มัน มัน มันมัน
จ้ามันอีมันอีหมายเลขเป็นแบบนี้งวดเมื่อกี้นี่มันอีแบบเป็น
อาอ๋อ
เป็นศูนย์ห้าสอง
อืม
แล้วศูนย์เจ็ดเจ็ด
อืม
มันก็จับได้ทั้งสามตัว
อ่ะแล้วมันนี้เมื่อกี้
แต่แม่ แต่แม่เห็น แม่ แม่ แม่เขียนให้หนูมันเป็น
อืม
เจ็ด ส เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์อืมเนี่ย
ใช่ อืม
เนี่ยมันเราหาไม่ได้จับบนด้วยกันเขาเขาจับแค่ทั้งสี่แล้วก็จับแค่ทั้งสี่
ค่ะ อืม จ้ะอ๋อ
อืม
แล้วมันเรามันนี่เลขเมื่อกี้นะมันเลขล่างมันออกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ค่ะ
เลขบนมันออกเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อ๋อ มันจับวนแบบนี้
เนี่ย
มันจะมันจะวนอย่างงี้ก็ได้เนาะ
อืม จ้าแล้วแล้วอันนี้หลักสิบแล้วก็หลักร้อย
แต่ ค่ะ
แต่สามงวดนะมันออก สอง ศูนย์ อย่างนี้
อืม
แล้วก็มันก็จะแบบออก ออกกลับกันอย่างนี้นะมันจะ
อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในนี่แหละเนาะ
ในในสามตัวนี่แหละ
จ้ะ คือ คือแม่จ่อยขอ ขอไว้สี่งวด แม่จ่อยก็ถูกทั้งสี่งวดเลยเนาะค่ะ
อืม
จ้ะ อันนี้คือแม่จ่อยเฮ็ด
แต่ตาม ปกติเขาก็ถือ
แม่จ่อยเฮ็ด
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วมา
อืมจึงปีที่แล้วเขาเฮ็ดผิดแล้ว
ค่ะ เฮ็ดผิดแม่นบ่ค่ะ
คือเขาถือถือแล้วคือแบบ
ถึกแล้วเขาบ่มาบ่มาให้แม่นะเขาคิดตั๋วพอว่าจะถือเลขรถเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้สินะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วเฮาเฮานี่เฮาถึกอยู่ไสเฮาก็มาบอกเพิ่นเฮาก็บอกตรงๆ
อืม
ครับ
แม่นค่ะ
คือคือบ่ให้เฮ็ดผิด
อืม
ซึ่งว่าบ่มีเงินแท้ๆเนี่ย
แล้วก็บอกเพิ่น
ให้มีน้ำส้มน้ำแดงมา
ให้น้อง
อืม
ถวาย
ก้อยน้องเล็กนี่ดื่มน้ำส้มน้ำแดงน้อง
อันนี้คือให้ถือสัจจะแท้ๆคันถ้าเราบ่เฮ็ดผิดนั่นคือเพิ่นก็ให้ไปตลอดคือเข้าพรรษาน่ะตั้งแต่
ค่ะ จ้ะ
อืม
เขาเจนเท้าออกมาผิดตอนมือออก
มื้อออกพรรษาบ่ค่ะแม่
เออมือกวนเขาทิพย์นะ
อ๋อ
อืมใช่เอาไว้เลยแล้วให้เพิ่นวนเอา
ค่ะๆ อ๋อ มื้อ มื้อ อืม
อันนี้เข้าพรรษาเจนเท้าออกมาเฮ็ดผิดมือ
มื้อออกพรรษา
ที่อันบักเฟียเขาเป็นล้านบ่
อืม
พอพังตะกี้เว้าได้เด้บ่มึงซื้อเลขให้แม่เด้
ค่ะ จ้ะ
เก้าสาม
อ๋อ
ซื้อแล้วว่าเขา
เจ็ดศูนย์
ออกเลยแม่นบ่แม่
เออ เจ็ดเก้าเออบอกหน่อย
ค่ะ
พอซื้อแล้วมันคูดมะพร้าวอยู่
อืม
กวนอีกวนเขาถีบว่าซื้อแล้วซื้อให้แด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซื้อมาเนี่ย
อืม
แล้วก็คนไปอันเฮ็ดหลาย
อืม
บ่มีผู้เอา
ออกตรง ๆ เลยแม่นบ่แม่
เออทางล่างทางบน
ค่ะ
ให้เก่งเก่งเก่งอยู่เนี่ย
อืม
แต่ใครมาสี่ห้างวดบ่ให้ให้อยู่บ่ถึก
อืม อืม ผิดสัจจะแล้ว
อืม
อืม
ตะกี้กุมารบอกเป็นโตเป็นโตเลย
ได้เลยลูก
ค่ะ
เพิ่นก็บอกเป็นโตเลย
โอ้ป้าขึ้นยายก็ไม่ได้ไปแล้วยายอยู่โรงพยาบาลฉีดวัคซีนอยู่
อ๋อ
นะ
ยายฉีดวัคซีนนั่นโควิดเลยลูก
เอาเอา จาน จานให้หน่อย
อาจารย์สมฤทธิ์เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้แบบนั้นหนึ่งเวลาหอยเฮ็ดเข้าวิธีมันจักโมงเวลาเฮ็ดแล้วจักโมงจักนาทีสิ่งนี้สำคัญอันนี้แนวน้ำก็บ่ให้กินเนาะปักแห้งปักไข่
แม่นหมดแม่ น้ำก็บ่ได้เอาให้ น้ำก็บ่ได้เอามาให้ <chuckles> เอา ปัดแขนมันนี่เอา อันนี้สีกเอา
มันมันอี คันถ้าเราซื่อสัตย์น่ะมันก็ได้แท้ๆแล้วก็บ่แม่นว่าจุดแล้วอีไปเฮ็ดเอาคือแค่เจ้าบ่จุดมันก็เป็นขึ้นเอง
พี่น้องของไก่พารวยครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็พอสรุปได้จังซี่นะครับพี่น้องเนาะ
แต่คันถ้าบ่ให้ทาง
เก้าสี่ศูนย์นั่นนะครับผมเป็นเลขเสียงทายนะครับผม เก้าหกศูนย์นะครับเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับผมหกศูนย์นั่นคือเป็นเลขของแม่ปานีนะครับแม่ปานีเป็นเขียนให้นะครับผม เลขสองหกนะครับผมสองหกนี่เป็นเลขธูปนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าธูปนั่นนะครับไหม้ลงมาแล้วครับ แล้วก็ได้แค่สองตัวครับบ่ไหม้เบิดครับพี่น้อง มีความรู้สึกว่าเพิ่นสิให้เป็นเลขสองตัวเป็นสองหกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ธูปไหม้บ่เบิดนะครับ ก็ไหม้ลงมาครึ่งนึงก็เห็นเลขแค่สองตัวนะครับเป็นสองหกนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ เก้าสี่ศูนย์เป็นเลขเสียงท้ายนะครับผมเก้าหกศูนย์เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับผมหกศูนย์นั่นแม่ ปานี่เพิ่นเขียนให้นะครับผมสองหกนั่นเป็นเลขธูปนะครับจุดนะครับ ปรากฏว่ามันไหม้มาครึ่งเดียวได้สองตัวครับพี่น้องเนาะ พี่น้องของไก่พารวยครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ที่ยังบ่กดติดตามแอดนะครับเนาะกดติดตามไว้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมในการหาเลขหาหวยมาให้กับ เอฟ ซี ของไก่พารวยนะครับได้ติดตามกันนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมในการหาเลขหาหวยนะครับพี่น้องเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะมันเป็นตรงกับเลขสำนักใดแน่นะครับพี่น้อง ก็ จัดได้ก็จัดเลยพี่น้องเนาะตรงตรงกับสำนักนั้นสำนักนี้ก็พอ จัดได้ก็จัดเลยครับพี่น้องคลิปนี้นะครับแอดก็สิไว้ส่ำนี้สักกันนะครับเนาะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ